เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
คนทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ วันนี้เคมาแนะนำรถสองคันที่พลาดไม่ได้เลย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยบอกได้เลยว่า สอง คันนี้นะ ไมล์หลักหมื่น ไมล์หลักหมื่น ไมล์สี่หมื่นกับไมล์ห้าหมื่นนะฮะมาคู่กันเลยนะ Civic มาเมื่อวานนะ HRV เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองนะเพื่อนๆนะใครหาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะเพื่อนๆสองคันนี้บอกได้เลยสวยจัดจัดมือเดียวป้ายแดงออกห้างทั้งคู่เลย ใช้น้อยใช้ดูแลรักษาดีมากๆนะสภาพกริบเลยนะคันนี้ฮะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดเขาเลยนะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะ ป้ายแดงราคา เก้าแสนหกหมื่น เก้าแสนเจ็ดหมื่น วันนี้เหลือแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไมล์วิ่ง ห้าหมื่น กว่าโลนะฮะโหวิ่งน้อยมากๆเลยนะนะครับและอีกคันหนึ่งนี่เลยนะฮะไม่แพ้กันเลยนะฮะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล นะฮะตัวท็อปนะฮะแต่ตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะเป็นตัวท็อปเบาะไฟฟ้านะฮะปี สองพันสิบเก้า นะเพื่อนๆนะ ไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน กว่าโลนะราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะเพิ่งมาวันนี้นะราคาดีมากๆเลยนะครับโอ้โหแล้วได้ไมล์น้อยมากๆเลยเป็นมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้นะป้ายแดงนะล้านกับหกหมื่นล้านประมาณ หกหมื่น นะนะครับเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเคแนะนำคันนี้ก่อนดีกว่าโอ้โหรถสวยงามมากๆนะฮะสีดำนะครับเป็นสีดำเลยนะฮะริ้วรอยแทบไม่มีเลยเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวท็อปสุด หนึ่งจุดแปด อี แอล และที่สำคัญไมล์ สี่หมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นเองโอ้โหภายในสวยๆแบบนี้เลยฮะเขาปูพรมกระดุมเข้ารูปมาแบบนี้นะสวยมากหรูมากดูดีมากๆเลยนะครับ
พรม สาม ดี ครับกระดุม
ครับผมอ่าพรม สาม ดี นะฮะเป็นพรม สาม ดี นะฮะแอดมินแบ็คแอดมินแบ็คแซวนะฮะ เพื่อนๆแหมบอกว่าเราอย่าทำตลก คุณก็แซวซะตลกเลยอ่าเปิดเปิดโครงสร้างให้เพื่อนๆดูหน่อยฮะอ่าคันนี้เจ้าเจ้าของเดิมเขานี่ซื้ออุปกรณ์เพิ่มเลยนะเป็นมีสายชาร์จแบตมีสายลากรถนะครับเขาซื้อมาเพิ่มให้ครบๆเลยนะก็มีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบเลยนะฮะป้ายนี้นะและได้โครงสร้างเดิมๆด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โหซื้อคันนี้ได้ครบเลยนะได้อุปกรณ์เสริมเพียบเลยนะแล้วน็อตยึดฝากระโปรงท้ายไม่ขยับเลยนะน็อตยึดฝาท้ายไม่ขยับเลยนะสวยมากๆเลยนะภายในนะเป็นเบาะหนังสีดำนะตัดเบาะหนังสีเทาควันบุหรี่นะสวยจัดๆเลยสวยสุดๆไปเลยนะเพื่อนๆนะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะได้เบาะหนังสีดำปัดเบาะหนังปัดหนังสีครีมเผาควันบุหรี่แล้วกันนะสวยมากๆเลยนะและได้ไมล์แท้ๆแบบนี้เลย สี่หมื่นสามพัน กว่าโลนะนะครับพวงมาลัย multifunction ครบเลยนะครับมี cruise control นะฮะแล้วก็จอ แอล ซี ดี จากป้ายแดงเดิมเขาเลยนะ แอร์ออโต้นะเบรกไฟฟ้าเบรกโฮอะไรครบหมดเลยเพื่อนๆนะครับ อุปกรณ์ครบเลยเป็นตัวท็อปเลยนะฮะแค่ไม่มีซันรูฟเท่านั้นเองนะฮะที่คนขับได้เบาะไฟฟ้านะฮะ โอ้โหสวยๆ แบบนี้เลยนะที่นี่เลยนะเบาะเขานะฮะไม่ช้ำเลยนะสวยสุดๆไปเลยนะ ใกล้เคียงป้ายแดงมากเลยนะเคบอกเลยนะเป็นรถ HRV ตอนนี้เป็นรถใหม่น้อยที่สุดที่เรามีอยู่นะฮะเครื่องนิ่งมากเงียบมากนะฮะโอ้เขาใช้งานน้อยมากๆเลยเครื่องไม่มีสะดุดเลยไม่มีสั่นเลยนะที่ นิ่งๆเรียบๆเงียบๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็โครงสร้างเขาได้เดิมหมดเลยนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับฝากระโปรงเดิมซอกเดิม เดิมๆหมดเลยนะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นะครับมาแล้วนะครับรีบมาจัดกันได้เลยนะครับอย่าพลาดเลยนะฮะ นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคันนี้เลยนะครับ ไปไวอย่างแน่นอนนะครับใครสนใจนะโทรมาเบอร์นี้เลยนะใครสนใจนะในไลฟ์นี้นะจองในไลฟ์นี้ได้เลยนะ ที่เบอร์นะศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์นะเซลเคนะครับคันนี้นะฮะ คันนี้นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะไม่วิ่งแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะย้ำนะ สี่หมื่นสามพัน กิโลแท้ๆนะเรากล้ารับประกันไม่แท้นะฮะ นะครับซื้อผ่อนนะเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคันนี้จัดได้เกินด้วยนะจัดราคาได้เกินตัวเขาด้วยเครดิตดีนะผ่อนสี่ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผ่อนห้าปีอยู่ที่หมื่นกับกับหลักร้อยนะฮะผ่อนหกปีอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับเขาวิ่ง สี่หมื่นสามพัน กิโลแท้ๆนะเฉลี่ยวิ่งต่อวันวันละสิบเก้ากิโลเองนะวิ่งน้อยสุดๆน้อยมากๆเลยนะครับเอกสารครบชุดโอนครบคู่มือครบนะฮะจากเจ้าของเดิมนะฮะเล่มเล่มพร้อมโอนนะฮะเล่มทะเบียนแบบนี้นะฮะสีน้ำเงินนะฮะพร้อมโอนเอกสารพร้อมโอนครบทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆนะซื้อบ้านต้องดูโฉนดนะซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนนะครับนี่พวกคู่มือบุ๊กอะไรครบเลยนะถ่ายเพื่อนๆดูหน่อยนะฮะครบหมดเลยนะกุญแจครบสองดอกเลยนะเพื่อนๆนะครบครบแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆโอนได้แล้วนะเรารับประกันการโอนแล้วเรายังกล้าออกใบรับประกันการันตีแบบนี้ให้เพื่อนๆนะทุกคันเลยที่เคพูดมานะฮะเรารับประกันกล้ารับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะฮะไม่สวมซากสวมทะเบียนโอนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆซื้อที่นี่ปลอดภัยแน่นอนครับคันต่อไปเลยนะครับคันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับพูดง่ายๆเลยพระเอกกับนางเอกเลยนะคันนี้ Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะราคา ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน ไมล์ห้าหมื่นโลนะฮะไม่น้อยหน้ากันนะไมล์ห้าหมื่นโลนะซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าให้เพื่อนๆเขาดูหนึ่งรอบครับ คันนี้ก็มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับพี่เขามา turn เทียน่าเราออกไปนะนิสสันเทียน่าเราออกไปนะสะอาดมากๆเลยนะฮะจากป้ายแดงเขาเลยไม่มีแทบไม่มีรอยขนาดขาดพลาสติกยังไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับกำมะหยี่ปูไม้อัดเนี่ยฮะจัดเดิมๆจากป้ายแดงเขาก็เรียบร้อยมากๆสวยมากๆเครื่องมือแม่แรงครบโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยสีแบบนี้เลยนะเพื่อนๆจำดีๆนะ ไม่มีชนแบบนี้เลยนะครับนะครับโอ้โห ฝาท้ายเดิมๆแบบนี้เลยได้ไปนี่นะเพื่อนๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสองคันที่เคพูดมาไม่คันไหนก็ได้ฮะหลับตาจิ้มได้เลยนะฮะสวยจัดๆเลยแนะนำมาไม่สวยให้ปรับนะฮะให้ปรับตามที่พี่ชวลิตบอกเลยนะครับเอาให้เพื่อนๆดูความสวยภายในเขาหน่อยเป็นเบาะหนังดำแบบนี้เลยนะครับสไตล์เท่ๆหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสไตล์ซีวิคเขาเลยนะครับ เขาออกแบบได้แบบทันสมัยเท่หล่อเอาใจวัยรุ่นนะฮะ สไตล์สปอร์ตนะพวงมาลัย multi นะ cruise control ครบเลยเหมือนกันนะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปนะ อี แอล นะได้เบาะไฟฟ้านะได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับทั้งคู่เป็น อี แอล ทั้งคู่นะมีเบรกไฟฟ้า auto brake hold นะฮะมีปุ่ม econ ประหยัดพลังงานนะครับ โอ้โห ที่สำคัญไมล์แท้ด้วยไมล์ห้าหมื่นกว่าโลแท้ๆเลยที่สำคัญมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับนะครับเข้าศูนย์ตลอดมีประวัติเข้าศูนย์ทุกเช็คทุกระยะเลยนะครับแล้วมีมีมีใบขัดเคลือบสีมาให้ด้วยเข้าศูนย์ไปเคลือบสีได้ด้วยพี่เขาบอกว่าช่วยบอกลูกค้าคนที่ซื้อต่อไปด้วยนะว่าเนี่ยสามารถเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็ไปเคลือบสีได้เลยนะครับแต่ต้องเสียค่าล้างรถครั้งละห้าร้อยนะครับแต่เข้าไปเคลือบสีฟรีนะฮะ โอ้ยสวยๆเลยครบๆเลยนะครับห้ามพลาดนะเคย้ำนะห้ามพลาดนะสองคันนี้นะทั้ง HRV ทั้ง Civic FC ของเราเลยนะฮะเครื่องเดิมๆอย่างนี้เลยนะ ดูแลดีมากๆเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะได้ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยไม่เคยชนเลยเพื่อนๆนะ ฝากระโปรงเดิมเลยไม่เคยทำสีเลยนะครับตั้งแต่เขาซื้อมาเขาบอกพี่ยังไม่เคยทำสีเลยคันนี้เลยนะฮะเคแนะนำเลยครับแล้วเคดูแล้วยังไม่เคยทำสีจริงๆด้วยนะเพื่อนๆคันนี้นะ สวยสุดๆไปเลยนะครับซื้อสดไม่เสียแวตเจ็ดเซนนะมาดูมาดูครับ อ่ามาดูมาดูว่า นะฮะซื้อผ่อนก็ได้นะเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ มาดูสำหรับคนอยากผ่อนนะฮะผ่อนสี่ปีอยู่ที่หมื่นสามนะผ่อนห้าปีอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะผ่อนหกปีอยู่ที่หมื่นเดียวนะครับผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่เก้าพันสามสองคันนี้นะสองคันนี้นะมีเงินเดือนนะฮะสองหมื่นหน่อยๆสองหมื่นสองสองหมื่นสามมาออกรถได้เลยนะผ่อนที่เจ็ดปีนะวิ่ง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะเฉลี่ยวิ่งต่อวันนะวันละยี่สิบสองกิโลนะกินน้ำมันพอๆกันนะวิ่งทางไกลกินน้ำมันพอๆกันสองคันคือสิบเจ็ดกิโลลิตรนะครับป้ายแดงเขา เก้าแสนหก เก้าแสนเจ็ด วันนี้เหลือ ห้าแสนสี่ หมื่นเก้าพัน สวยๆสองคันมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆแล้วนะครับ แต่ก็นี่ครับเหมือนเดิมนะฮะ คู่มือครบเอกสารครบพร้อมโอนเล่มทะเบียนครบครบแบบนี้เลยนะครับที่นี่เลยนะฮะที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนี่ครบหมดแล้วเพื่อนๆซื้อสดมาเอาเล่มไปโอนได้เลยนะครับโอนได้เลยมีเล่มพร้อมโอนเลยเพื่อนๆซื้อรถไม่ต้องกลัวนะซื้อที่นี่นะเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนทั้งคู่เลยนะกุญแจครบครบแบบนี้เลยสองดอกนะเพื่อนๆนะโอ้โหครบสองดอกเลยแล้วมีคู่มือทุกอย่างประวัติเข้าศูนย์ครบหมดนี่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 เข้าศูนย์ครบหมดคู่มือแล้วก็มีใบนี้ที่บอกว่าเมื่อวานเขาให้ดูอยู่นะฮะพี่เขาน่ารักมากมากเลยมาเทิร์นรถกับเราเนี่ยเป็นใบเข้าศูนย์ไปเคลือบสีรถเลยนะฮะเคลือบสีรถเลยเลยเนี่ยอ่าบริการเคลือบสีรถเข้าไปเลยนะได้เลยฮะที่ Honda พุทธมณฑลสายสี่นะฮะได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะพร้อมใช้งานเลยทั้งคู่เลยนะเพื่อนๆนะสวยสุดๆแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญทั้งสองคันออกใบรับประกันแบบนี้ให้เพื่อนๆนะรถสวยไม่พอกล้ารับประกันการโอนไม่พอแล้วเรายังกล้าออกใบรับประกันการันตีแบบนี้นะเพื่อนๆนะว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะไม่สวมซากสวมทะเบียนโอนได้แน่นอนนะครับนะครับรับประกันการโอนรับประกันใหม่แท้นะเพื่อนๆนะซื้อรถกับเราไม่ต้องกลัวนะคิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงเราคิดถึง Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะ แล้วก็ถ้าคิดถึงเคโทรเบอร์นี้เลยนะศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์เคฝากไว้ด้วยคันนี้ HRV ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดแปด อี แอล นะฮะราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะฮะไมล์ สี่หมื่นสามพัน กว่าโลไมล์แท้นะฮะโอเคคันนี้นะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับสองคันนี้คันไหนก็ได้ห้ามพลาดสวยมากๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเคลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ